ตัวนี้เป็นชุดประกอบที่เรายังไม่เคยเอาให้ดูครับ เป็นตัวสองเข็ม แต่ว่าเป็นชุดประกอบแบบ เอ่อ น็อตสี่ตัวที่เปลี่ยนหัวได้ ก็คือตัวนี้จะไม่มีการเย็บหรือว่าอะไรทั้งสิ้นครับ ตัวประกับเนี่ยจะสามารถ น็อตทุกตัวสามารถถอดได้นะครับ ถ้าในกรณีที่มีหัวอยู่แล้ว แต่ว่า ตัวนี้ถ้าเกิดว่าถ้าจะเปลี่ยนหัวเนี่ย เอ่อ ตรงรูสายเนี่ย มันเป็นสองเข็มนะครับ เพราะฉะนั้นหัวที่จะเปลี่ยนก็จะต้องเป็นสองเข็มเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัว ตัว ท็อปมากๆที่เราทำ เพราะว่า หัวทองเหลืองสองเข็มเนี่ยก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ แพงกว่าตัวสองเข็ม เอ้ย ตัว ตัวเข็มเดียวทองเหลืองนะ แต่ก็แพงกว่าแค่ห้าสิบบาทเนาะ ใช่ไหม คือระยะรู รู รูที่เราเจาะเนี่ย ด้วยความที่เราใช้ Full Grain ทำเนี่ย ปกติแล้ว เอ่อ จะเว้นระยะ หนึ่งนิ้วนะครับ ถ้าเป็นหลายๆที่ แต่ว่าตรงนี้เราเว้น เราเว้น ระยะรูที่ สองเซนครับ หนึ่งนิ้วมันคือสองเซนครึ่ง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะปรับได้ ปรับได้ละเอียดกว่าเนอะ ไม่ต้องขยับทีละหนึ่งนิ้ว ก็หนังตัวนี้ค่อนข้างจะมีทรงมากๆเลยครับ ก็ ด้วยความที่มันเป็นตัวท็อปเนี่ย เป็นหนึ่งในตัวท็อปเนี่ย พวกนี้เราจะใช้หนังก็เป็นช่วงที่เป็น ช่วงหลังครับ แล้วก็ เราจะใช้ช่วงที่เป็นลำตัว อยู่บ้าง ถ้ามันยัง ถ้าหนังยังเป็นทรงที่สวยอะเนาะ ก็จะใช้ <coughs> ช่วงพวกนั้น ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
นี่ลูก เอาขนมมา